พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เสด็จเยี่ยมชาวไทย และชาวไทยเชื้อสายจีน ณ สำเพ็งพระนคร ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวไทยและไทยเชื้อสายจีน พระองค์ทรงทราบเรื่องทรงมีพระราชดำริว่าหากปล่อยความขุ่นข้องบาดหมางไว้เช่นนี้ จะเป็นผลร้ายตลอดไป ด้วยความห่วงใยของพระองค์ พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินสำเพ็งจึงทำให้ชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน กลับมารักใคร่สมัครสมานสามัคคีกัน สมเด็จพระราชดำเนินประทานปริญญาบัตร เป็นครั้งแรกของพระองค์ ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์วิทยาลัย และเสด็จหว่านข้าว ณ แปลงนาสาธิต ม.เกษตรศาสตร์